ทีมชาติไทยเดินทางไปถึงศรีลังกาตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เดินทางไปแล้ว พอไปถึงก็เริ่มซ้อมครั้งแรกเลยนะครับ ปรากฏว่าฝนตกหนักครับ สภาพ ฝนตกหนักก็เลยต้องซ้อมเรียกว่าแท็กติก ซ้อมเบสิก แล้วก็ ซ้อมสนามเล็กไปท่ามกลางสายฝน ดูแล้วเนี่ยสนามที่ศรีลังกานะครับที่การานิยาฟุตบอลคอมเพล็กซ์เนี่ยเป็นสนามที่มีพื้นค่อนข้างจะแข็งแล้วก็หญ้าเนี่ยใบใหญ่ใบใหญ่มากๆเลย เป็นสนามเก่านะครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นสนามที่ใช้สำหรับแข่งม้า แล้วก็มาแข่งคริกเก็ตมาแข่งรักบี้ระดับนานาชาตินะครับ แล้วก็มาใช้เป็นสนามฟุตบอล ซึ่งนักกีฬาไทยก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องอาการบาดเจ็บสนามแข็งมากนะครับ แล้วถ้าเกิดฝนตกลักษณะอย่างเงี้ย ในวันพรุ่งนี้วันที่สิบแปดนะครับ อาจจะ มีผลพอสมควรนะครับ เราไม่ประมาทครับ เราก็ซ้อมเต็มที่ขณะเดียวกันนักกีฬาของไทยเรานะครับ ก็ต้องพยายามปรับตัวให้สภาพร่างกาย เข้ากับสนาม เข้ากับแท็กติกใหม่ เพราะว่าศรีลังกาเป็นนักเตะ โอนสัญชาติด้วยลูกครึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นลูกครึ่งนะครับ เยอรมัน อังกฤษ หลายคน รูปร่างเขาสูงใหญ่ เราเคยเจอเข้ามานัดแรกเราชนะแค่ หนึ่งศูนย์ ที่บ้านเรานะครับ เราต้องชนะนะฮะ การชนะของเราเนี่ยมันมันสร้าง ผลหลายอย่างนะครับ จะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจ แล้วก็มีโอกาสเข้ารอบมากที่สุด ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเอาทีมเดียวเท่านั้นในการเข้ารอบ เพราะตอนนี้มีลุ้นอยู่สามทีมคือศรีลังกาไทย แล้วก็เติร์กเมนิสถาน เราจะไปเยือนศรีลังกา ศรีลังกาเจอเราแล้วเนี่ยก็จะไปเยือนไต้หวันซึ่งง่าย นะ เพราะถ้าถ้าเขาชนะเราเขาก็มีลุ้นล่ะ ในขณะเดียวกันพอเราชนะหรือเสมอศรีลังกา เราต้อง เปิดบ้านต้อนรับเติร์กเมนิสถาน และต้องชนะสถานเดียวถึงจะเป็นอันดับหนึ่งของสาย เอาที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ อากาศที่ศรีลังกาค่อนข้างจะ โอ้โหพายุฝนเข้ามากระหน่ำเลย ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับนักกีฬาของเรา เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราที่จะแข่งกับศรีลังกาครับ
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN